ผมลองแผ่นนะครับ อันนี้เป็นหน้าเลือกนะครับ เนื่องจากผมแก้ทุกอย่างรวมกันไม่ได้ ผมเลยแบ่งแยกออกมาตามนี้นะครับ แก้โกงอะไรต่างๆเหมือนกัน ต่างกันที่ตัวละครกับสุดอาวุธ แล้วก็ฉากต่อสู้นะครับ ถ้าจะเอาทุกอย่างมารวมกันให้ใช้ save นะครับ ก็คือเข้าไปที่ตัวละครก่อนแล้วเรา save save เสร็จแล้วก็มาเข้าที่อาวุธแล้วก็ save นะครับ โดยใช้ mem ตัวเดียวกันนะ แล้วก็ตัวฉากต่อสู้นะครับ ถ้าเรา save ทุกอย่างรวมกันแล้วมันจะอยู่ใน mem ตัวเดียวกันเลยครับ มีทุกอย่างรวมกันหมดนะ โอเค ผมลองเลือกเล่นอันนี้ให้ดูนะครับ
Death. If I bring only death.
Intelligence will open the path.
Now then.
Daji sows discord wherever she goes. We must stop her.
Sweet things begun.
Forward!
It is too weak.
แผ่นไม่มีปัญหาเปิดเข้าเกมเล่นได้นะครับ